เติม ไฟบูชาเนี่ยให้สว่างไสว ให้ชีวิตสว่างไสว อานิสงส์ที่โยมอีกอย่างหนึ่งประทีป ให้ไปวัดเนี่ยบางทีใครที่ตกอับที่สุด บูชาน้ำมัน เอาไปใส่ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้ใส่นิดหน่อยหน่อยก็ได้ เติม ไฟบูชาเนี่ยให้สว่างไสว ให้ชีวิตสว่างไสว ไฟหลอดไฟฟ้าหรือไปบริจาคค่าไฟฟ้าเพราะเดี๋ยวนี้หลอดพวกนี้มันกลายเป็นอันนี้ไปแล้วบางทีมันก็ ต้องใช้กระแสไฟบูชาก็เอาเป็นกระตังไปบริจาคไปเถอะที่ไหนโยมไปพบที่ไหนโยมทำไป อธิษฐานให้ชีวิตรุ่งเรือง แต่ต้องสร้างทุนด้วยนะอย่างที่พูดเลยอิติปิโสอย่าขาด ใส่บาตรอย่าขาดหรือใส่บาตรพระข้าวพระพุทธรูปเอาสตังค์ไปเป็นค่าที่ว่านี่แหละกวาดวัด เพื่อให้จิตใจดีงามแล้วก็แก้กรรมไปในตัว